ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ถ้าปฏิวัติเกิดขึ้นจริง จะเห็นภาพโดมิโนล้มกันทั้งแนว ดูเหมือนว่าอาการป่วยทิพย์ของทักษิณกำลังแพร่เชื้อไปถึงฮุนเซนที่เขมร ที่กำลังเล่นบทเป็นอดีตผู้นำเขมรที่กำลังมีอาการวิปริตผิดเพี้ยน ที่ตระกูลฮุนพยายามสร้างภาพให้กลายเป็นคนแก่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ พยายามชี้ให้คนทั้งโลกเห็นว่าฮุนเซนมีอาการป่วยทางจิตไม่ปกติเหมือนเดิม เพราะทำงานหนักมาหลายปี ดังนั้นไม่ว่าฮุนเซนจะออกมาพูดหรือโพสต์อะไรใน Facebook อาจจะเกิดจากอาการเลอะเลือนทางสมอง ที่ตระกูลฮุนมีความพยายามจะเดินเกมหมากนี้ขึ้นมาให้ได้ เพื่อลดกระแสการต่อต้านของคนในเขมรลง สถานภาพนี้อาจประติดประต่อไปถึงทหารกลุ่มหนึ่ง ที่อาจจะพยายามสื่อสารและส่งข่าวให้ผู้สื่อข่าวสายทหารของไทยให้หลงเชื่อว่าฮุนเซนอาจได้รับรายงานผิดพลาดจากทหารเขมรที่อยู่แนวหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้วฮุนเซนคือผู้บัญชาการเองทั้งหมด ให้ทหารเขมรเผาศาลาตรีมุขและแอบให้ทหารเขมรขุดหลุมคูเลสรุกล้ำเข้ามาเขตแดนไทยถึง 200 เมตร หลังจากที่คิดจะเดินเกมสร้างคะแนนนิยมทางการเมือง โดยการบุกรุกดินแดนของสปป.ลาว แต่ไม่สามารถกระตุ้นคะแนนนิยมได้ดีเท่ากับปลุกกระแสสร้างภาพกับแผ่นดินไทย อำนาจทางการเมืองของตระกูลชินในฝั่งไทยเริ่มถึงจุดวิกฤต จึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อตระกูลฮุนของเขมรที่ไม่สามารถเดินเกมทางการเมืองต่อไปได้ เพราะขาดอำนาจที่เคยสนับสนุนจากฝั่งไทย เกมมันก็เลยเปลี่ยนและย้อนกลับมาทำลายสองตระกูลทั้งเขมรและไทยแบบเต็มๆ และเป็นโจทย์ที่แก้ได้ยากมาก ตระกูลฮุนไม่สามารถพึ่งพาความช่วยเหลือจากจีนได้ เพราะจีนไม่สามารถทิ้งเศรษฐกิจการค้าที่ได้เปรียบไทยมากถึงปีละกว่า6แสนล้านบาทได้ ในขณะที่เขมรไม่มีเงินใช้หนี้จีน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นได้ยุติบทบาทให้ความช่วยเหลือเขมรมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และญี่ปุ่นได้ถอนสถานทูตออกจากประเทศเขมรแบบถาวร ในขณะที่ EU หลังจากได้รับรู้ความจริงจากสภาความมั่นคงแห่งชาติของไทย จากการร่วมประชุมของทูตฝ่ายความมั่นคงหลายประเทศในไทยทำให้ EU นอกจากจะเรียกฮุนมาเน็ตมาตำหนิแล้ว EU ยังประกาศคว่ำบาตรประเทศเขมรในทันที ในข้อหารัฐบาลเขมรเป็นผู้อยู่เบื้องหลังกลุ่มอาชญากรรมทางไซเบอร์ และเป็นฐานใหญ่สำคัญในประเทศที่ก่ออาชญากรรมทางการเงินไปทั่วโลก ต่อกรณีนี้สมาคมกลุ่มประเทศอาเซียนไม่มีใครอยากยื่นมือมาช่วยเหลือเขมรสักประเทศ และพากันเข็ดขยาดต่อพฤติกรรมของฮุนเซนที่เคยหักหลังอาเซียนมาตลอด ในขณะที่กองทัพไทยเตรียมปิดด่านถาวรกับเขมรเพิ่มให้เป็น 10 แห่ง ที่เป็นด่านกล่องดวงใจทางเศรษฐกิจรายได้โดยตรงของตระกูลฮุน และมีมาตรการหยุดส่งกระแสไฟฟ้า และปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในเขมร ในเมืองสำคัญที่เป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้เป็นไปตามมติเห็นชอบของทูตฝ่ายทหารหลายประเทศ ที่เข้าร่วมประชุมกับทางการไทย ที่จะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อบ่อนคาสิโนหลายแห่งของตระกูลฮุน และสร้างความทุกข์ยากลำบากที่ส่งผลกระทบ ต่อคนเขมรจำนวนหลายล้านคน นี่คือที่มาของกระแสให้เกิดการปฏิวัติต่อตระกูลฮุนในเขมร ที่นับวันกระแสนี้เริ่มกระจายเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้น จนฮุนเซนถึงขนาดออกมาพูดว่า ทั้งหมดเป็นฝีมือของฝ่ายค้าน และพวกสแกมเมอร์เขมรที่ฝังตัวอยู่ในประเทศไทย ในขณะที่ย้อนมาในฝั่งไทยทุกอย่างล้วนโฟกัสไปที่การตัดสินคดีโทษของทักษิณที่จะเกิดขึ้นในอีก 2-3 วันนี้ และดูเหมือนการจับท่าของนักการเมืองทุกพรรคดูเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่กับที่อย่างผิดปกติ เหมือนรู้ชะตากรรมว่าต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกตนเอง หลังกองทัพประกาศกฎอัยการศึกออกมา และให้คนไทยทั้งประเทศคอยรับฟังข่าวสารจากรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศอย่างเดียว โดยไม่ได้ให้ค่าต่อรัฐมนตรีกลาโหม และนายกรัฐมนตรี ที่พยายามดิ้นสุดเฮือกออกมาปกป้องเขมรสุดฤทธิ์โดยใช้วาทกรรมเดิมๆ คือขอใช้การเจรจาอย่างสันติวิธี และดูเหมือนว่าภาพจะเริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อนายสนธิกับนายจตุพรผนึกกำลังกันนำมวลชนกดดันแพทองธารกับนายภูมิธรรม แจ้งข้อหาความผิดข้อหากบฏขายชาติ และภาพยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อตัวพ่อของพรรคสีส้มอย่างนายปิยบุตรกับนายพิธาเริ่มออกมาเคลื่อนไหวโจมตีคนไทยจำนวนมาก ที่อยากให้ทหารออกมาทำการปฏิวัติรัฐบาลนี้ เพราะนั่นหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดพรรคนี้ขึ้นมาก็จะสูญเปล่าไปทั้งหมด และที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ ประชาชนคนไทยจำนวนมากในประเทศ ต้องการเห็นกองทัพทำการปฏิวัติรัฐบาลในตอนนี้ และมีหลายคนที่ไม่เห็นด้วย แต่ไม่อยากออกมาต่อต้านทหาร เพราะเหนื่อยและอ่อนล้าจากพิษเศรษฐกิจที่รุมเร้าแทบเอาตัวไม่รอด ประเด็นคือ หากกองทัพไทยอาศัยจังหวะนี้ทำการปฏิวัติ รัฐบาลที่อ่อนแอและไร้เสถียรภาพ มีผู้นำที่ไม่มีความรู้ความสามารถอะไรเลย และทั้งโลกก็รู้ว่าแพทองธารคือลูกสาวของทักษิณที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือทักษิณโดยตรง นานาชาติล้วนเข้าใจกันได้ถึงความจำเป็นของราชอาณาจักรไทยที่ต้องการเห็นการเมืองที่ดีขึ้น ประเด็นคือฝ่ายค้านเขมรและทหารเขมรแดงอาศัยจังหวะนี้ทำการปฏิวัติตระกูลฮุนเพื่อรักษาความเป็นอยู่ของชีวิตพวกตนให้ดีขึ้น เพราะมีอยู่แค่เรื่องเดียวเท่านั้น ปากท้องของใครของมัน และรู้ไส้รู้พุงดีว่าตอนนี้ ตระกูลฮุนกำลังถังแตกพึ่งพาไม่ได้อีกต่อไป เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty